ช่วงนี้มีคนไลฟ์ทิปกันมากเลยครับ นี่ ก็เลยจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมพวก Auto Click ครับ นี่จะเห็นได้ว่าเนี่ยผมกำหนดไว้สี่จุดเลย ก็คือให้มันสไลด์ไปหนึ่งสไลด์ไปครั้งที่หนึ่งแล้วก็สไลด์ครั้งที่สองแล้วก็มีกดถูกใจครับครั้งที่สาม แล้วก็สไลด์อีกครั้งที่สี่ครับ นี่ มันก็จะทำการเป็นแบบว่า เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนของมันเองอะ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูนะ แต่ตอนนี้ผมตั้งเวลาไว้นานไปหน่อย เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงบ้าง ผมจะหยุดก่อนนะ นี่ครับหยุดแล้วถ้าผมกด play ปุ๊บ เนี่ยปุ๊บมันจะสไลด์สไลด์ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็จะมีครั้งที่สองไปแล้ว แล้วครั้งที่สามมันจะกดถูกใจ แล้วครั้งที่สี่ก็สไลด์อีก อ่าเข้าใจนะ ส่วนหลักการทำงานของมันนี่ใจดูครับ ผมลบทิ้งออกให้หมดเลย ลบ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  การการใช้งานนะครับ จะเห็นว่าเมนูมันจะมีตามนี้ มี play มีบวก แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นสไลด์ครับ ไอ้สีส้มอ่ะ ส่วนไอ้ลบสีแดงคือการลบครับ เช่นเราต้องการให้มัน กด ให้มันสไลด์อย่างนี้ สมมุติเราต้องการให้มันสไลด์อย่างนี้ใช่ไหม ให้เราใช้สีเหลืองครับ กดสีเหลืองเป็นหนึ่งครั้ง นี่ปั๊บ มันจะมีทิศทางการสไลด์อยู่ครับ เนี่ย เราจะให้มันสไลด์แนวไหน ก็คือถ้าอย่างนี้มันจะสไลด์ลงล่าง ให้เราเอาเลขหนึ่งไว้ข้างข้างล่างนี่ครับ นี่อย่างนี้นะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะสไลด์ขึ้นบนครับ ผมจะ play ให้ดู แต่มันจะสไลด์รัวๆเลยนะ เนี่ย มันจะสไลด์รัวๆเลยครับ เห็นไหม เนี่ย แต่ทีนี้เราไม่อยากให้มันสไลด์รัวๆงั้นครับ เราก็เข้าไปตั้งเวลามัน กดที่หนึ่งค้างไว้ครับ มันจะมีระยะเวลาการปัดกับระยะเวลาการหน่วง หน่วงก็คือ หน่วงก็คือ เอาปัดก่อน ปัดก็คือมันจะเลื่อนจากจุดหนึ่งไปจุดเนี้ย มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการลากที่มันปัด นี่ ถ้าผมอยากจะให้มันช้าๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง ถ้าอยากจะให้มันช้าๆ ผมก็เลือกสัก หนึ่งวินาที หนึ่ง อันนี้เป็นมิลลินะ ผมจะเลือกเป็นหนึ่งวินาทีไว้นะ อ้าว มันไม่ได้วะ มันหนึ่งวินาทีก็คือหนึ่งพันวินาทีครับ ผมเลือกเป็นหนึ่งพันเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะสไลด์ช้าๆครับ ดูนะ กด play มันจะอืดอย่างเงี้ยเออสไลด์ไม่ไปด้วย เห็นไหมหนึ่งวิครับ สไลด์ไม่ไปครับ เดี๋ยวผมลองเอานานๆหน่อย เอาสักสองสองวิ สองวิก็คือสองพันดูนะ เดี๋ยวดูมันสไลด์ครับ เอาอะ play อืด อืดโอ้มันสไลด์ไม่ผ่านครับ แสดงว่านานไปไม่ได้ครับ มันจะสไลด์เงี้ยอืดอย่างเงี้ย ไม่ได้ครับ งั้นผมจะเปลี่ยน เพราะว่ามัน เอาแค่หนึ่ง เอาแค่ ห้าร้อยก็พอแล้วครับ ตรงนี้ อันนี้คือการสไลด์นะห้าร้อยทีนี้ช่องข้างบนมันจะเป็นการหน่วงเวลาครับ ผมจะตั้งไว้ให้มัน ทุกสองวิ สองวิสไลด์หนึ่งครั้งนะ จะให้ดูครับ อ๋อ มันเป็นมิลลิวินาทีอยู่ ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นวินาทีก่อนครับ เบอร์ไปหน่อยเนาะ สองวินาทีจะสไลด์หนึ่งครั้งครับ ให้ดู นี่ครับ กดแล้ว นี่ เอา เอาเมื่อกี้ลืม save แน่เลย เดี๋ยวนะ ห้าร้อยมิลลิ ระยะเวลาการปัด ทำไมมันอืดไปแล้ววะ เอามันเอ๋อไปแล้วฮะ ลบทิ้งเลยดีกว่า มันรู้สึกมันเอ๋อครับ เอาใหม่นะ ผมเพิ่มใหม่ ระยะเวลาการปัดครับ นี่ กด ห้าร้อย อันนี้เป็นสองวิ เพราะว่ามันเอ๋อนะเมื่อกี้ สองวิก็ สอง เบอร์ไปหน่อยนะ สองวินาทีนะ กดพี่ ปั๊บ เนี่ย เปลี่ยนแล้ว สองวิก็จะเปลี่ยนที่ นี่ สองวิเปลี่ยนที่ นี่ สองวิเปลี่ยนที่ เป็นไง ทุกสองวิจะทำการเปลี่ยนหนึ่งหน้าครับ อันนี้คือ step แรกนะ ส่วน step ต่อไปครับ ผมจะทำให้มันอย่างนี้ดีกว่า ผมจะให้มันสไลด์สองครั้ง แล้วก็กดถูกใจหนึ่งครั้งครับ ผมก็จะเพิ่มอันนี้ไปอีกอันหนึ่ง ก็จะสไลด์ครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สองก็เหมือนกันครับ เอาประมาณสองวิเหมือนกัน สองวินาทีนะ แล้วทีนี้ลองกดดู play ก่อน เนี่ย สองวินาทีสไลด์หนึ่งครั้ง มันจะหนึ่งอันสองก่อน โอเค แล้วทีนี้เราหาคำหัวใจถูกใจครับ ผมจะให้มันกดถูกใจด้วยหนึ่งครั้งก็กดบวกนะ กดบวกสีเขียว มันจะมีจุดที่มาเป็นเลขสามเนี่ย ให้เราไปวางไว้ตรงหัวใจครับ นี่ ก็ผมจะให้มัน เอ้า หาย ชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายเฉยเลย เข้าไปใหม่นะ auto click ใหม่ หายเฉยเลย อ๋อ auto click มันขึ้นอยู่แต่ว่าจอมันหายครับ เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งนะ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้เออเฉยเลย งงมาก เข้าไป TikTok ใหม่ครับ ผมจะให้สไลด์สองครั้งนะ ทำแบบเดิม สไลด์ครั้งที่หนึ่ง สไลด์ครั้งที่หนึ่งก่อน นี่ สไลด์ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็จะสไลด์ครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งเอาสอง สองวินาที สองวินาที ตกลง ครั้งที่สองก็เอาสองวิเหมือนกัน ครั้งที่สองก็สองวินาทีเหมือนกัน ตกลง แล้วครั้งที่สามให้กดถูกใจครับ เลขสามมาแล้วกดถูกใจ ครั้งที่สามให้ ดีเลย์กดถูกใจแล้วก็อีกสักหนึ่งวินาทีแล้วก็จะเปลี่ยน โอเคนะ เดี๋ยวครั้งที่สามเอาใหม่ มิลลิวินาที แล้วก็เปลี่ยนเบอร์หน่อยนะ โอเค เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูครับ ดูครับ กด play สไลด์หนึ่งครั้ง สไลด์ครั้งที่สอง แล้วก็กดถูกใจ ดูหัวใจนะ นี่ แล้วก็จะสไลด์ใหม่ นะ แต่อันเนี้ยมันเร็วไปบางทีมันอาจจะมองว่าเป็นบอทก็ได้ครับ เนี่ย นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กับโปรแกรมพวก Auto